ก่อนที่เราจะเรียนบทสนทนาชุดนี้ ผมขอชวนเพื่อนๆ มาทบทวนคำศัพท์เหล่านี้กันก่อนนะครับ 天你去我不学对见不ในบทเรียนนี้จะมีการเปลี่ยนเสียงเป็นปู เพื่อรับกันกับคำที่มีเสียงต่ำด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนบทสนทนาใหม่ในคลิปนี้ ผมขอชวนเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับคำศัพท์เหล่านี้กันก่อนนะครับ จิน ชิง ชี จี 二หนา 儿长城回校起没关系在จินเป็นอักษรต้นฉบับของหานที่แปลว่ามี ส่วนบนมาจากภาพของปาก ส่วนล่างหมายถึงสิ่งที่อยู่ในปาก ต่อมาจินถูกยืมมาใช้สื่อความหมายว่าปัจจุบันครับ จินเทียน แปลว่า วันนี้ครับ ชิง มีส่วนบนที่มาจากภาพของดวงดาว และส่วนล่างที่เป็นตัวบอกลักษณะเสียง ชิง จึงแปลว่า ดวงดาวครับ ชี เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง เดิมแปลว่า การนัดหมายล่วงหน้า ด้านซ้ายเป็นตัวบอกลักษณะเสียง ส่วนด้านขวาหมายถึงช่วงเวลา ต่อมา ชี ถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่า การนัดหมาย การคาดหวัง แต่ชีในบทเรียนนี้จะแปลว่าช่วงเวลาครับ ชิงชี แปลว่า สัปดาห์ครับ จี เดิมแปลว่า โต๊ะเล็ก แต่จี ในบทเรียนนี้จะแปลว่ากี่ ที่ใช้ถามจำนวนหลักหน่วยครับ 二มาจากภาพของท่อนไม้สองอัน 二จึงแปลว่าสองครับ ตอนนี้ผมขอชวนเพื่อนๆ มาเรียนรู้ชื่อวันต่างๆในหนึ่งสัปดาห์กันครับ ชิงชีอี ชิงชี二星期三星期四星期五星期六星期天星期日ก็แปลว่าวันอาทิตย์นะครับ 日แปลว่าพระอาทิตย์ หนาเป็นอักษรบอกลักษณะเสียง โขที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงปากที่ใช้ในการถาม ส่วนหน้าที่อยู่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง และยังให้ความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า สถานที่ เวลา และสิ่งของที่อยู่ไกลออกไป หนา ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ไหนครับ เอ๋อมาจากภาพของเด็กน้อย เดิมจึงแปลว่า เด็กน้อยครับ หนาแปลว่าที่ไหนครับ ฉาง มาจากภาพของผมยาว ฉาง จึงแปลว่า ยาวครับ เฉิง มีด้านซ้ายที่มาจากภาพของดินแดน และด้านขวาเป็นตัวลักษณะเสียง เฉิง เดิมแปลว่า เมือง แต่เฉิง ในบทเรียนนี้จะแปลว่ากำแพงนะครับ ฉางเฉิง เป็นชื่อกำแพงเมืองจีนครับ หุย มาจากภาพของน้ำวน หุย เดิมจึงแปลว่า หมุนวน ต่อมา หุย ถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่า กลับคืน กลับมา หุย ในบทเรียนนี้จะแปลว่า กลับครับ เชี่ยว เป็นอักษรรวมความหมาย ด้านซ้ายหมายถึงวัสดุที่ทำจากไม้ ส่วนด้านขวาเป็นตัวลักษณะเสียง และให้ความหมายว่าการนำวัสดุมาประสานกัน เชี่ยว เดิมแปลว่า เครื่องคุมขังนักโทษ และโรงเรียนด้วยครับ เชี่ยว ในบทเรียนนี้จะแปลว่า โรงเรียนครับ เฉวยเชี่ยว แปลว่า โรงเรียนครับ ตุ้ย มาจากภาพของมือถือเชิงเทียน ที่ให้ความหมายว่าการเผชิญหน้า ตุ้ย ในบทเรียนนี้จะแปลว่าเผชิญหน้าครับ ฉี เป็นอักษรรวมความหมาย ด้านซ้ายหมายถึงการลุกขึ้นแล้วค่อยเดิน ส่วนด้านขวาหมายถึงการลุกขึ้นเช่นเดียวกัน และเป็นตัวลักษณะเสียงอีกด้วย ฉี ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ลุกขึ้นครับ ตุ้ยผู้ฉี แปลว่า ขอโทษครับ เหมย เป็นอักษรรวมความหมาย ด้านซ้ายหมายถึงน้ำ ส่วนด้านขวาหมายถึงการจุ่มน้ำ เหมย เดิมแปลว่า การจุ่มน้ำ แต่เหมย ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ไม่มีครับ กวาน มาจากภาพของกลอนประตู เดิมจึงแปลว่า กลอนประตู ต่อมาถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่า การปิด และป้อมปราการ แต่กวานในบทเรียนนี้จะแปลว่า เกี่ยวข้องนะครับ ชี่ มาจากภาพของเชือกที่มีการเกี่ยวพันกัน ชี่ เดิมจึงแปลว่า การเกี่ยวพัน และการสืบทอด สืบเนื่อง ต่อมา ชี่ ถูกใช้สื่อความหมายว่า การสืบเผ่าพันธุ์ และการสืบสานวัฒนธรรม ชี่ ในบทเรียนนี้จะแปลว่า เกี่ยวพันครับ เหมยกว้านฉี แปลว่า ไม่เป็นไรครับ จ้าย มาจากภาพของปลาที่มีเลขหนึ่งอยู่ด้านบนและด้านล่าง ให้ความหมายว่า สองครั้ง ครั้งที่สอง จ้าย ในบทเรียนนี้จะแปลว่า อีกครั้งนะครับ จ้ายเจี้ยน แปลว่า ลาก่อนครับ ตอนนี้ผมขอชวนเพื่อนๆ มาเรียนรู้ความหมายของบทสนทนาในคลิปนี้กันนะครับ今天星期几？今天星期二。你去哪儿？我去长城。你去不去？不去。我回学校。对不起。没关系。再见。再见。โบนัสคอนเทนต์สำหรับเพื่อนๆครับ จี ยังให้ความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวน สองถึงเก้า ครับ ผมขอชวนเพื่อนๆ มาเรียนรู้ชื่อตัวเลขกันด้วยนะครับ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十 อักษรเหล่านี้มาจากภาพเหล่านี้นะครับ หนา กับ นาหลี มีความหมายเดียวกันครับ หนี่ชื่อนาหลี่ แปลว่า เธอจะไปที่ไหน นาลี่นาลี่ สามารถใช้ในการถ่อมตัวได้นะครับ 对不起 ถ้าแปลตรงตัวจะแปลว่ามองหน้าไม่ติด ใจเจี้ยน ถ้าแปลตรงๆ จะแปลว่าเจอกันอีกนะ สามคำนี้มีคำเสียงเบาแฝงอยู่ด้วยนะครับ 对不起没关系你去不去 ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับบทสนทนาใหม่ในคลิปนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆ สามารถเรียนภาษาจีนกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดชอบโปรดกดไลค์ อยากติดตามกด Subscribe แล้วขอฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ใจเจียน